ครับสำหรับใครที่กำลังตามหาครับเครื่องตัดหญ้าพลังสูงไร้สายครับแบตเตอรี่แรงๆครับนี่คือแบรนด์FUJIRAครับนะต้องบอกว่านี่คือเครื่องตัดหญ้าที่มีความเร็วรอบถึง 4,500 รอบต่อนาทีครับและต้องบอกว่าตัวนี้ใช้ใบตัดเดียวกับใบตัดน้ำมันครับนะฮะสามารถครับใช้ใบวงเดือนได้ใบมะละกอได้จานเอ็นได้ครับและที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมบังใบและล้อครับนะฮะมอเตอร์ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นมอเตอร์พลังสูงครับนะเป็นมอเตอร์ brushless ทองแดงแท้นะครับ 4,500 รอบทำให้การตัดนะไม่ว่าจะเป็นหญ้าหนานะครับหญ้าคาหญ้าขนหญ้าแข็งนะฮะหรือกิ่งไม้นะครับใช้งานได้หมดเลยนะฮะหรือใครที่เอาไปตัดหญ้าสนามหน้าบ้านในช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาได้ดีมากๆครับนะฮะตัวนี้นะครับมีความที่ต้องบอกว่าความแรงแต่น้ำหนักเบาครับคุณผู้หญิงถือมือเดียวได้เลยครับนะน้ำหนักเพียง2
ครับเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ
ไม่ต้องเสีย
โลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ด้ามจับครับเขาให้ตัวด้ามประคองมาด้วยและที่สำคัญตัวนี้นะฮะมีความยาวถึง140เซนติเมตรซึ่งไม่ต้องก้มให้เมื่อยเลยครับเห็นไหมฮะนะครับเนี่ยถ้าเทียบเท่าก็เกือบๆหน้าอกเราเลยนะฮะตัวนี้นะครับมีระบบ safety ด้วยครับในปุ่มด้านข้างตรงนี้สามารถครับกด safety แล้วใช้งานได้เลยทันทีนะครับและตัวนี้พิเศษมากๆครับเขาให้แบตเตอรี่ขนาด 20 โวลต์ 4 แอมป์มาถึง 2 ก้อนทำให้การตัดต่อเนื่องได้อย่างยาวนานไม่สะดุดครับและที่สำคัญครับตัวนี้ต้องบอกว่านะฮะสามารถลุยงานไร่ที่มันเป็นไร่ใหญ่ๆนะครับหรือไปรับจ้างตัดได้เลยนะฮะหรือจะเป็นงานสวนขนาดเล็กหน้าบ้านหรือหญ้าสนามก็ตอบโจทย์มากๆครับเพราะเขาให้ใบตัดนะฮะมาถึง3รุ่นแบบนะฮะและต้องบอกว่าตัวนี้เขาให้ของแถมมาจุมากครับนะไม่ว่าจะเป็นใบวงเดือน9นิ้วใบมะละกอ9นิ้วจานเอ็นเหล็กและที่สำคัญยังมีเอ็นสำรองมาให้อีก1ม้วนครับพร้อมอุปกรณ์ครับนะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือถอดเปลี่ยนใบนะฮะและเครื่องมือนะครับในการขันทุกอย่างเลยให้มาครบจบในเซตเดียวเลยครับนะฮะให้แบตเตอรี่2แอมป์อีก4แอมป์อีก2ก้อนนะฮะและสายชาร์จครับนะและที่สำคัญแถมถุงมือและแว่นตากันกระเด็นมาด้วยครับนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าแบรนด์FUJIRAเขาจัดให้สินค้าตัวนี้นะฮะเรารับประกันให้จากทางบริษัทอีก6เดือนเต็มนะครับแต่หลังจากหมดประกันแล้วยังสามารถส่งซ่อมได้ฟรีหากเกิดมันความเสียหายนะครับยังส่งซ่อมไม่ฟรีค่าแรงครับนะฮะคิดแต่ค่าอะไหล่หลังจากหมดประกันนะครับคิดตามจริงเลยครับนะฮะและที่สำคัญนี่คือ best seller in Japan ครับนะวันนี้ใครอยากได้ครับนะฮะนี่ฮะไปเป็นกล่องแบบนี้เลยเนี่ยฮะอุปกรณ์ให้ตามนี้เลยนะครับแบตเตอรี่2ก้อนด้วยวันนี้จัดโปรครับจากราคาเต็ม 4,990 บาทวันนี้จัดเซลล์เหลือเพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะฮะราคานี้นะครับเราจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านนะฮะและที่สำคัญต้องบอกว่าสินค้าเราตรงปกตรวจสอบก่อนรับได้นะครับสำหรับใครที่อยากได้รีบแคปและทักแชทมานะครับอยากได้เครื่องตัดหญ้าดีๆเครื่องตัดหญ้าคุณภาพแนะนำเลยครับแบรนด์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสั่งด่วนๆครับสินค้าจำนวนจำกัดครับ